ก็มีหลายพรรคนะฮะช่วงนี้เข้ามาให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พรรคผ่อนไม่เพียงพอนะครับ พรรคนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะฮะหรือว่าจะเป็นพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาดูความคึกคักของช่วงก่อนเลือกตั้ง ช่วงเลือกตั้ง แล้วก็ช่วงหลังเลือกตั้งนะฮะว่ามันจะส่งผลกระทบทางบวกต่อหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนบ้าง สวัสดีครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เราเข้าสู่ช่วงเทศกาลที่เราไม่ได้เจอมานาน นานมากนะฮะ นั่นก็คือเทศกาลของการเลือกตั้งนะครับ พอมีการเลือกตั้งเนี่ยเงินในระบบเนี่ยมันจะ ค่อยๆเริ่มหมุนดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วงที่มีรัฐบาลนะครับ และเงินในระบบมันก็จะหมุนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เชื่อว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น มันก็คงไม่แย่ไปกว่านี้นะใช่ไหมมันก็คงจะค่อยๆขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมองฮะว่าหุ้นตัวไหน sector ไหนจะได้ประโยชน์เพื่อที่จะเข้าไปลองเก็งกำไรดู เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงแรกเลยนะฮะช่วงที่มีการหาเสียงเนี่ยคิดว่าอะไรจะได้ประโยชน์ฮะ สื่อสิ่งพิมพ์ครับมาแน่นอนฮะไอ้ป้ายบิลบอร์ด outdoor media นะครับแล้วก็พวกกลุ่มโฆษณาต่างๆ คิดว่าจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ตัวที่โดดเด่นจริงๆนะฮะผมมองไปที่ outdoor media นะครับ outdoor media ก็จะมีเด่นๆอยู่ที่ 2 เจ้า แต่ผมให้ดูเจ้าที่ 2 เพราะว่า มันก็จะมี VGI กับ Plan B ใช่ไหมแต่ว่า VGI เนี่ยมันถูกจำกัดไว้ค่อนข้างหลายอย่างครับเพราะว่าเขาผูกติดกับตัวแม่ของเขานะครับแต่ตัว Plan B เนี่ยมันกระจายได้มากกว่า ก็ลองดูนะฮะตัว Plan B นะครับว่าจะมีการเติบโตอะไรยังไง และเขาจะหาผลประโยชน์จากช่วงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับกลุ่มต่อมาครับก็น่าจะเป็นค้าปลีกพอเงินในระบบที่มันหมุนเวียนได้ดีขึ้นเนี่ยนะฮะคนเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่เอาเงินไปซื้ออะไรมากมายฮะหนึ่งก็คือซื้อของเข้าปากครับผมซื้อของกินของใช้มันก็มีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นพอซื้อของกินของใช้เนี่ยกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ก็ดูเบอร์หนึ่งเอาไว้นะฮะเบอร์หนึ่งของกลุ่มค้าปลีกเป็นอะไร ก็ลองติดตามดูนะครับ ในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันจะมีหุ้นอยู่หลาย subset ย่อยๆนะฮะหนึ่งในนั้นก็คืออุปกรณ์ก่อสร้างครับ อุปกรณ์ก่อสร้างก็ดูตัวเด่นๆไว้นะเช่น Home Pro Global อย่างเงี้ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับพอคนเริ่มมีตังค์ซื้อของกินก็ต้องมีการตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นพวกนี้มานะฮะแล้วก็ไอตัวใหญ่ๆอย่าง SCC นะครับปูนใหญ่เนี่ยนะครับก็น่าที่จะได้ประโยชน์จากการก่อสร้าง ตามมาด้วยโปรเจกต์ต่างๆของรัฐบาลที่จะทยอยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มก่อสร้างก็จะได้ประโยชน์ด้วยครับ กลุ่มก่อสร้างก็จะได้ประโยชน์จากการได้รับงานต่างๆครับ แต่ตรงนี้ต้องดูดีๆนะเพราะว่ากลุ่มก่อสร้างเนี่ยมันมีหุ้นหลายตัวพยายามดูตัวที่มีจุดเด่นครับเช่นจุดเด่นในการสร้างรางรถไฟฮะได้รับงานรางรถไฟเยอะหรือได้รับงานประมูลเยอะแล้วก็ต่อมาครับที่น่าจะได้อานิสงส์ด้วยก็คือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมทำไมฮะคือมันก็อาจจะมีนโยบายของในหลายๆประเทศที่เข้ามาลงทุนในไทยเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลลักษณะอย่างนี้อาจจะทยอยยับยั้งการลงทุนไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้ผมไม่ได้แอนตี้อะไรนะแต่ถ้ามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเริ่มมีการลงทุนที่มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวอมตะเอยนะฮะหรือว่านิคมอื่นๆเลยเอยเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์จากการขาย ที่ดินได้มากขึ้นบริหารจัดการได้ดีขึ้นมีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กันครับในกลุ่มสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะฮะก็คือกลุ่มไฟแนนซ์ครับกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยจะมีอยู่2 sector หลักๆก็คือแบงค์และก็ non-bank ฟังดีๆฮะคิดว่าแบงค์กับ non-bank อะไรจะใหญ่กว่ากันครับ แบงค์ใหญ่กว่าแน่นอนครับ แล้วอะไรจะขยับได้เร็วกว่าครับ รถคันเล็กๆมันย่อมวิ่งได้ออกตัวได้เร็วกว่ารถคันใหญ่ๆใช่ไหมเวลารถคันใหญ่ๆเนี่ยกว่าจะเคลื่อนเนี่ยมันจะเคลื่อนได้ช้าในระยะยาวมันอาจจะเคลื่อนไวกว่าแต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้ลองมาดูกลุ่มเล็กๆดีกว่า พยายามจับตามองดูพวกกลุ่ม non-bank ครับ กลุ่ม non-bank หุ้นที่เป็นหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยพอมันพองตัวมันขยายตัวนะครับ ขยายกิจการ เพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยมันจะดูแบบว่ากิจการนั้นอ่ะมันโตหลายหลายหลายเท่านะครับอาจจะโต 10% 20% 30% คืออาจจะแบบจริงๆโตแค่40ล้านอย่างเงี้ยแต่มันโต 40% อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะกับแบงค์ที่โตไป500ล้านแต่แบบมันดูแบบแทบจะไม่โตเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ออกตัวพร้อมกันเนี่ยพยายามดูตัวที่มันเล็กๆก่อนนะครับถ้าเกิดที่จะเข้าไปทำการเก็งกำไรนะฮะ และนี่ก็คือ sector ที่คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์ หุ้นที่คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งและก็หลังเลือกตั้งผมคงพูดไม่หมดนะฮะใครที่คิดว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์เหมือนกัน sector นี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับแล้วก็เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง Money Hero นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ สนใจอยากที่จะมาเรียน online นะครับเรามีหลักสูตร online มานำเสนอนะครับเป็นหลักสูตรพื้นฐานอ่านงบการเงินเราเริ่มต้นจากศูนย์เลยไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมีพอร์ตอะไรก็สามารถที่จะเริ่มไปพร้อมๆกันกับเราหรือถ้าไม่ชอบอ่านงบนะฮะอยากจะมา ฝั่งขาเทรดนะฮะเทคนิคเนี่ยเราก็สอนจากความรู้เป็นศูนย์เช่นกันครับสอนตั้งแต่การดูโปรแกรมใช้อะไรยังไงนะฮะจนสามารถเลือกหุ้นแล้วก็เทรดเป็นโอเคไหมครับก็ฝากไว้นะฮะใครที่สนใจนะครับรายละเอียดอยู่ใต้ description ด้านล่างนี้นะครับสามารถที่จะเลื่อนไปดูแล้วก็มันจะมี Line แอดทิ้งเอาไว้นะฮะคลิกเข้ามาคุยกัน สงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว